นึกถึงตอนที่ KFC มีบวกบักเก็ตนี่มาขายอ่ะ
อืมอืม
ผมก็ เฉยๆนะ ซื้อ
เฉยซื้อ
<laughs> วันแรกเลยด้วย ซื้อ อย่าการตลาด
อ่ะชิบหายแล้วเราไม่มีคนที่สี่
ไม่เป็นไร แค่มีมดคนเดียวก็ชนะแล้วเนี่ย ต่อให้ผมเก็บแค่ยาไม่ถือปืนเลยมดก็พาผมชนะได้ผมเชื่ออย่างนั้น
กูชักปลั๊กไปนอนดีกว่าทั้งนั้น
<laughs> ทำไมพี่ไม่มั่นใจในตัวมดเหรอ
อืมถ้ามึงอยู่พรรคการเมืองก็ไอ้เหี้ยแม่งพรรคภาระทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> แต่ชาวบ้านชอบ เดี๋ยวคิดชื่อพรรคเลยพรรคภาระประชาชน
เป็นไง
<laughs> ได้ใช่ไหม
เป็นไง กลางร่มสูงเลย
ลั่นกันยาวๆครับ ลั่นกันยาวๆครับกด F2 ทีลั่นกันยาวๆครับ
ไปถึงเพื่อนเดปืนรออยู่สองตีอย่างเงี้ยนะรอให้ลงพื้น
ไม่มีใครโดดถึงหรอกตรงนี้เรายังต้องล่อนเลย โอ้ย ยังไม่ติดพื้นเลยมีเสียงระเบิดละ
ยังไงเรื่องมด แวะคอกหมูแล้วกัน
เนี่ยผมมารับแล้วเนี่ยไป วัดอยู่ไหน
มดอยู่ข้างหลัง
นี่พี่
อ๋อ เสียงเหมือนฝนตกเลยบ้านใครฝนตกวะ
บ้านผมบ้านผม ผมก็ยังบอกอยู่ว่าบ้านผมฝนตก โอเคติดวุ้นในตัวเองละ
โอเคบ้านพี่ก็ตก ใครจะลงตรงไหน
มึงไม่จอดแล้วกูจะลงยังไง อืม
อ่ะคนต่อไปจะลงตรงไหน
ไปพี่ลงไหนก็ได้
อันลงแถวนี้แล้วกัน อ่ะโดดลงไป
อยู่แถวไหนวะเนี่ย
<laughs> ลงแถวไหนก็ได้โดดปุ๊บอยู่แถวไหน
ฉนวน ฉนวนกาชาหรือเปล่า อยู่ฉนวนกาชาหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเก้าอี้เป็นโซลาร์เซลล์เหรอ เฮ้ยเป็นแนวคิดที่ดีว่ะ
ตรงนู้นยังปลอดภัยกันอีกใช่ไหม
ใช่ไม่มีใครเลยตอนนี้เงียบกริบ ความสบายใจเลยมีแต่เป๋าหนึ่งสบายใจสุด
เมื่อกี้คูณแปดกูได้แผงฤทธิ์ปะวะ
<laughs> ได้แผงดิ
สร้างแผลให้ใครได้มั่งไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
แค่ได้ใช้ <laughs> ได้ใช้ C4 ถือว่าโอเคแล้ว
คุณหกเหลือด้วย
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ให้หน่อย
เก็บไว้ก่อนมีคนเอาแน่นอน
ไม่
ไม่ไม่กับมาร์ค
ไม่มาร์กแล้วก็ไม่เก็บ
ขอบคุณ
ขอบใจ
ว้าว เมื่อกี้ไม่น่าอัดคลิปเลยอัดคลิปปุ๊บโดนยิงตายปั๊บเลย
นั่นมันผิดที่มดนี่เอง
มันผิดที่ฉันยอม
หรือว่าผิดที่โกเอฟวะ
ไม่หรอกอันนั้นเขาไม่ยุ่งกับเราแล้วอะ
เขา roleplay
ผมรู้สึกเศร้าใจ
เขา roleplay
ผมรู้สึกเศร้าใจอย่างมากมายมหาศาล
<laughs>
นี่ถ้าสายกล้องยาวๆหน่อยนะจะพาไปดูเลย
<laughs> ยกไปเลยยกไปเลย ต่อไป roleplay แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อินเกินพิกัด
ใช่
อะไรก็ roleplay ชีวิตจริงเลยแบบ เล่นแบบชีวิตจริงเลยเดินไปถึงทุบ ขอข้าวของ เอาไม้ทุบคนอะไรเงี้ยทุบพี่เชาอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ กูไม่สนกูไม่ใช่ลูกคนเลย
เอางั้นเลยเหรอ
อ้าว
ต่อไปก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วอ่ะ
ใคร
อืม
ใครจะดังให้เพื่อนทุบอย่างเดียว
เออ หืม
เอ้ย ยิงอะไรเจอตีนเหรอ
นะ
อ่าพี่
หนึ่งประตู
เดี๋ยวตีนนี่วิ่งหนีสิครับ
ขี้เกียจเปิดว่างั้น
ใช่เหรอ ใช่เหรอมันไม่ใช่นิสัยมดมา
จริง ใช่
หมดวิ่งเข้าใส่อย่างเดียวระดับหมดนะ
เออ
ไม่เคยอ่ะผมวิ่งหนีอย่างเดียวครับ อุ้ยแต่ผมมีเด็กแว้นว่ะพี่
นั่นนะ เป็นไงล่ะ ไปอีกแล้วคอนเทนต์
<laughs> กดอัดคลิปไว้ยัง
เอาพี่เขาวงกันเถอะ
มีรถมามีรถมามีรถมา
นะจริงเหรอ ตรงไหน ตรงไหนพี่
มันเบาเครื่องไปแล้ว
เหรอ
แย่เดี๋ยวขึ้นดัน
มัน
เอาขึ้นดาดฟ้าไปช่วยดูแล้วกัน
พี่ปาเข้าวงกันเถอะ
ไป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 เข้าวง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 
นี่มาร์คฟ้ามาร์คฟ้าเดี๋ยวผมนำไปก่อนรถเพียบเลยนะเต็มเมืองเลยนะ เลือกเอาเลยเลยเอาคันไหน รถตำรวจก็มีพี่ตรงเนี้ย
เออนั่นแหละที่พี่ทิ้งไว้แล้วตำรวจ พี่เช้าขับรถตำรวจมารับหน่อย
อ่ะกูจะยิงยางรถตำรวจทิ้งอยู่
<laughs> อันก็ไม่ว่ากันแต่มารับผมด้วย
โอ้ย หยุดไหมผมมาผิดฝั่ง
เอา ออกทางไหนเอาสักทาง จอดที่ถนนก็ได้พี่ถนนมาที่ถนนเลย ครับ
เอาใส่แม่งแรงจริงว่ะ
<sighs>
เออ
สุดยอด
เป็นไงล่ะ
ได้คอนเทนต์เฉย
เดี๋ยวสิ
โอ้มีคันดีว่ะ อย่าขับไปปีนอีกนะไม่เอาแล้วนะ ไป มันไม่กลิ้งให้เหรอ ไปฮะเราไปหาคันอื่นก็ได้นี่ ไม่ได้มันแข็ง ถ้าดันนิด
หนักเกิน
ใช่
ผมมารอแล้วเนี่ย
โอเค
พี่อยู่ไหนกันอะ โอ้ my god
พี่กำลังไป
มอไซค์ผมไม่งโคตรแรงเลย แม่งไม่ได้ขับมอไซค์แบบขับแรงๆแล้วแบบไม่คว่ำอย่างนี้มานานละ
อืม
ในชีวิตจริงอะนะ
อืม จริงก็เหมือนกัน ไม่เคยคว่ำมาชีวิตจริงอะ
อ่า
นอนคว่ำอยู่แล้ว มีแต่ล้มอย่างเดียว
นั่นนะ
พี่
โอ้โหลงไปอีกแล้วกูต้องขี่มอไซค์แว้นอีกแล้วเอาเหี้ยเสียงรถมาหาผม
ซ้าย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 มีรถซ้ายมีรถ
เออ โดนโดนเจ็บ ไล่มันไป
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ
ไปแล้วไปลิฟต์เลย
มันไม่สู้มันไม่สู้มันไม่สู้มันมาคนเดียว มั้ง
โดนเมื่อกี้โดนไปหลายนัดอยู่อะ ไปเถอะพี่
ไปวงต่อไป โอ้
อุ้ยใช่ปะเนี่ย
โอ้
อุ้ย
กำลังจะกดดึง จากไหนโอ้ยล่างบ้าน
อุ้ยใช่ปะเนี่ย ทำไมมันแม่นจังอะ
โอ้โห
โอ้โห
เออเรียบร้อย โดนแก๊ง KKB สวยดักเลย
พี่อย่ามาดิ
ฝากมดด้วย
ไปแล้ว
เจ็บนั่นอ่ะ กูของจริงกว่าว่ะ
ไงล่ะ
เฮ้ยระเบิดไม่มี
เล่นร้อยเกม
เฮ้ยชิดกู กูตึงกว่ามาน้อง
<chuckles>
ไอ้สัตว์ อ้าวมาอีกตัวหนึ่ง
มาอีกตัวหนึ่ง
ไม่มีอันนี้แล้วอะ
น่าจะไปดึง
หนีก่อนไหมหนีก่อนไหมหนีก่อนไหม
นั่นนะมา เฮ้ยติด ไปแล้วอุ้ยมีปลาแฝดตามหลังมาด้วย
ยิงโดนกูมึงเทพอะ
ไม่โดนหรอก โอ้โห ไกล
ผ่านนัดเดียว
ๆหึ บ้านเหรอ
กูเจ๋งกว่าปะล่ะ
นั่นนะ เนี่ยนั่นนะ
อะไร มันมาละ
อ้าวเฮียเนี่ยทำมาทีมกูอีก คนละตีด้วย
มามันต้องไปเข้าวงดิ มันทิ่มก่อน
เอามาดักกูเหรอ เอามันตีเดียวกันเหรอ
ที่เดียวกันมาชุบ
คิดซะว่ามันเอารถมาให้แล้วกัน
เออนะ
เฮ้ย
ทีละนัด
สัตว์เอ้ยกดผิด
ระเบิด
อ้าวเอาสามแล้วนี่
มันเหลืออีกตัวหนึ่ง
ใช่ตีเนี้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง
นั่นนะ
มาชุบเหี้ยอะไรอ่ะ
มันมีไอ้นั่น
เฮ้ยวง
ไปไปไป
มีถือว่ามันเอารถมาให้
รถพังๆไงนะ
รถพัง
ดีนะมีกระเป๋าเข้าวง
รถที่โดนยิงนิดเดียวก็ระเบิดแล้วด้วย
เป็นเอฟโเพื่อน อ๋อเมื่อกี้คือไอ้นี่ไว้พี่คือหมดแล้วตีเนี้ย
ใช่มันมี
หมด
เพราะ
กระเป๋า
แล้ว
ว่าเมื่อกี้เออ
ดึง กระเป๋าเทพ
อย่ายิงกูนะ
<laughs>
ยิงนี่รถระเบิดเลยนะ
ถ้ากูจอดแม่งโล่งนี่แหละ
ป้อมป้อมป้อม ขึ้นป้อมแล้วหนึ่งคนอยู่ล่างหนึ่งคน วงดีไปแล้วนะ
ไม่เก็บระเบิดมาน้อยอีกกู
ตายหมด
มาดิ
นั่นนะ
นี
เหี้ย่
เป็นไงล่ะ
มึงรู้จักมดปะเนี่ย
เออรู้จักว่าเอา
เออ
เมื่อกี้มีคนใช้ชื่อดาด้าด้วยนะ
ด่าได้อีกแล้ว
<laughs>
ต้องไปแล้วไหม
ไม่มีระเบิดเลยว่ะ
อุ้ย จากไหนจากไหน
ซ้าย
โอ้โห
ขวา บ้านนู้น
ไม่ได้หิวสักที <laughs> จะหิวแล้วโดนตลอดเลย
เหี้ยแล้วรถกูไม่มีแล้วอะ
รถร้ายยังอยู่รถร้ายยังอยู่
เอาไงดีวะ บ้านนี้ก็มีอ่ะ
ต้องเข้าวง ไม่มีตัวเลือกเลย
ตอนนั้นวิ่งอยู่ใช่ไหม
เชี่ยเห็นกูอีก
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยยางแตกมันรู้ทันตรงนี้มีรถ
เฮ้ยเห็นละเห็นละ
มันกำลังมาเอารถ
เออ เออ เจ็บ
ไม่จอดด้วยนะ
มันไม่จอดหรอก เจ็บอีก เฮ้ยสุดละสุดแผ่นเมาส์
เอาตัวขวาก่อนไหม ตอดจริงตอดจังเลย
ใช่พี่ โอเค
อุ้ยโอ้ยเอ็มเค
อุ้ยเอ้า ไม่น่าขยับตัวเลย
K14